แต่ก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องน้อมรับคำพิพากษา แล้วก็ต้องเดินเดินหน้าต่อ แต่ต้องเรียนนะครับว่าคำพิพากษาออกมาก็ชัดเจนดี เพราะว่าถามว่าประเด็นของ BTS ที่เกิดขึ้นมันคืออะไรคือว่า มันมีการหยุดชำระหนี้ไป ทีแล้วเรามีสัญญาส่วนต่อขยายหลักต่อขยายหนึ่งกับต่อขยายสองใช่ไหมช่วงก่อนหน้านั้นน่าจะมาปีหกสามหรือหกสี่มีการเอาหนี้เนี่ยมารวมค่าใช้จ่ายมารวมเพื่อไปต่อสัญญาตามมสี่สี่ พออย่างนั้นปุ๊บเขาก็เลยหยุดการจ่ายเงิน เพราะว่าคาดว่าจะเอาค่าใช้จ่ายเนี่ยไปรวมเป็นเงื่อนไขในการไปต่อสัญญาทำให้เขาหยุดจ่ายชำระเงินไปก่อนตั้งแต่เราเข้ามาละตั้งแต่สมัยที่แล้วใช่ไหมพอหยุดชำระเงินไปปุ๊บปรากฏว่ามสี่สี่ในครม.ไม่ผ่าน ตอนแรกก็ไม่มีปัญหาทุกคนก็ยอมรับการไม่จ่ายเงิน บีทีเอสเองก็ยอมรับว่าไม่จ่ายเงินเพราะคาดว่าจะได้ต่อสัญญาตามมสี่สี่ แต่พอมสี่สี่ไม่ไม่ตัดสินลงมาทีใช่ไหมครม.ไม่ตัดสินลงมาปุ๊บ มันก็เลยทางกทมก็รอไปเรื่อยเพราะว่ารอครม.ปรากฏว่า บี ที เอส ก็เลยฟ้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฟ้อง หกสี่ก่อนปีหกสี่ก่อนที่เรามา มันพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้จ่ายมาก่อน เราก็ไม่ได้จ่ายต่อเนื่องไปเพราะมันอยู่ในศาลอยู่ถ้าพอศาลตัดสินมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีข้อชัดเจนหลายอย่างเช่นศาลบอกว่าไม่ต้องไปรอครม.หรอก ไม่ต้องไปรอว่าครม.ตัดสินใจยังไงศาลบอกว่าครม.ยังไม่ตัดสินมาก็ไม่ต้องไปรอก็คือให้จ่ายไปตามที่มีภาระอยู่อะไรเงี้ยเพราะในหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่ศาลได้ตัดสินมาศาลก็ ลงรายละเอียดถึงขนาดดอกเบี้ยด้วยนะที่ต้องจ่ายซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่จะกดดันเราเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องเรียนนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะสำหรับกทมเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยผมก็ตัวเลขคร่าวๆเนี่ยเรามีภาระที่ต้องจ่ายค่า เดินรถส่วนต่อขยายสองเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อปีถูกไหม ส่วนต่อขยายหนึ่งเนี่ยประมาณ สองพัน ล้าน รวมแล้ว แปดพัน ล้านนะ แต่ค่าโดยสารที่เก็บได้เนี่ย สองพัน ล้านนะ นั้นส่วนต่างที่เราต้องไปจ่ายส่วนต่างในการเดินรถซึ่งสัญญาเนี่ยเกิดก่อนนะไม่ได้เกิดสมัยเราเกิดก่อนหน้านี้ หกพัน ล้านบาทเนี่ยต้องเอาไปจ่าย ค่าเดินรถถูกไหมซึ่งก็ตอนงบประมาณปีละ เก้าหมื่น ล้าน แล้ว หกพัน ล้านต้องเอาไปจ่ายค่าเดินรถก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันรวมทั้งมูลหนี้ที่ยังมีอยู่อีกเป็นเกือบ สี่หมื่น ล้านมั้ง ซึ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นภาระแล้วก็เป็นภาระของชาวกทมทุกคน เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเอารูปแบบนี้คือต้องเอาเงินจากงบประมาณมาจ่ายก็ต้องคิดว่าว่าระยะยาวจะเอายังไง การต่อไอ้เรื่องพรบร่วมทุนที่จะหมดปีเจ็ดสองทำยังไงนะนี่คงไม่ต้องเรื่องตอนตอนต้องคิดให้ละเอียดต่อไปอีกทีหนึ่งครับคือจริงแล้วเร็วที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบวัน แต่ว่าคนต้องคิดต้องดูคำวินิจฉัยให้รอบคอบเหมือนกันนะ มันมีคำวินิจฉัยบางตัวเหมือนกันที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันว่าเอ้ยข้อมูลมันเป็นปัจจุบันไหมยังมีข้อมูลอะไรที่คลาดเคลื่อนไปไหมอะไรเหมือนกันครับ